สวัสดีค่ะ อยู่กับ COMEBUY UNBOX เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Cisco Catalyst เก้าหนึ่งหนึ่งห้า เอ เอ็กซ์ Access Point Wi-Fi หก จาก Cisco รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Cisco ผู้นำด้านเครือข่ายชั้นนำของโลกค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกล่องกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ เปิดมานะคะ ชั้นแรกก็จะเจอกับเจ้า Cisco Catalyst เก้าหนึ่งหนึ่งห้า เอ เอ็กซ์ ของเราเลย นี่ค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ ชั้นที่สองก็จะมีพวกเอกสารคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็ accessory ต่างๆ มีเพจสำหรับการติดตั้งมาให้ด้วยค่ะ สำหรับเจ้า Cisco Catalyst เก้าหนึ่งหนึ่งห้า เอ เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเสาสัญญาณ สี่คูณสี่ Multi User MIMO รองรับการส่งสัญญาณมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ เอ็กซ์ หรือ Wi-Fi หก ความเร็วสูงสุด ห้าจุดสามแปด Gigabit per second
มีพอร์ตแบบ Multigigabit จำนวน หนึ่ง พอร์ต และ console port สำหรับเข้าไปตั้งค่าต่างๆ หนึ่ง พอร์ตค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจใน Cisco Catalyst เก้าหนึ่งหนึ่งห้า เอ เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ แล้วอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมบาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเข้าไปดูได้ที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ